คุณเคยไหมที่รู้สึกอ่อนแอจนอยากหายตัวไปจากโลกใบนี้ เคยไหมที่ความฝันที่คุณเฝ้าถนอมมานาน พังทลายลงตรงหน้า จนไม่เหลือแรงแม้แต่จะก้าวต่อไป และเคยไหมที่คุณถามตัวเองว่าทำไมฉันถึงไม่แข็งแรงเหมือนคนอื่นๆ ความรู้สึกเหล่านี้ไม่ใช่เรื่องผิด และไม่ใช่สิ่งที่คุณต้องซ่อนจากใคร เพราะในความเป็นจริงแล้ว ความอ่อนแอคือส่วนหนึ่งของความเป็นมนุษย์ที่ทุกคนต้องเผชิญ เรามักถูกปลูกฝังให้เชื่อว่า ความแข็งแกร่งคือสิ่งที่ทำให้เรามีคุณค่า และความอ่อนแอคือสิ่งที่ต้องปกปิดเอาไว้ลึกที่สุด แต่เมื่อใดก็ตามที่เราปิดบังเงามืดในใจ เราก็ยิ่งหลงลืมความจริงว่า ความอ่อนแอนั่นเองคือบันไดขั้นแรกที่จะนำเราไปสู่พลังที่แท้จริงที่ซ่อนอยู่ในตัวเรา เรานึกภาพเวลาที่คุณเจ็บป่วย ร่างกายไม่อาจทำงานได้เต็มที่ ในช่วงเวลานั้น คุณจะได้เห็นคุณค่าของการพักผ่อน ได้เรียนรู้ที่จะขอบคุณสุขภาพที่เคยมี หรือแม้กระทั่งได้สัมผัสความอ่อนโยนจากคนรอบตัวที่คอยดูแลคุณ ความอ่อนแอจึงไม่ใช่เพียงภาระ แต่คือบทเรียนที่บอกเราว่า เรายังเป็นมนุษย์ที่ต้องการการดูแล ต้องการความรัก และต้องการเวลาฟื้นฟู แต่เหตุผลที่ทำให้หลายคนกลัวที่จะยอมรับความอ่อนแอ ก็เพราะพวกเขาถูกสอนให้กลัวสายตาของโลกภายนอก เรากลัวว่าถ้าใครเห็นว่าเราร้องไห้ จะคิดว่าเราอ่อนแอ เรากลัวว่าถ้าใครเห็นว่าเราท้อแท้ จะมองว่าเราไร้ค่า เราจึงซ่อนมันไว้ในเงามืด ปล่อยให้ความรู้สึกนั้นกัดกินหัวใจอย่างเงียบๆ แต่ความจริงคือ หากเราไม่เผชิญกับเงามืดนั้น เราก็จะไม่รู้เลยว่ามีแสงสว่างบางอย่างซ่อนอยู่ภายใน มันเหมือนกับเดินเข้าไปในถ้ำมืด แม้จะน่ากลัว แต่ภายในถ้ำกลับมีอัญมณีและขุมทรัพย์ ที่คุณจะไม่มีวันพบเจอ หากไม่กล้าก้าวเข้าไป ความอ่อนแอก็เช่นเดียวกัน เมื่อคุณกล้ายอมรับมัน คุณจะพบว่าข้างในมีพลังซ่อนอยู่ พลังแห่งการเยียวยา พลังแห่งความเข้าใจ และพลังแห่งการเติบโต หลายครั้งที่ชีวิตทำให้เราล้มลง ความอ่อนแอคือสิ่งแรกที่เผยออกมา เราร้องไห้ เราท้อแท้ เรารู้สึกว่าตัวเองเล็กจิ๋วเมื่อเทียบกับปัญหาที่ใหญ่เกินไป แต่เมื่อเวลาผ่านไป เราจะมองย้อนกลับมา และเห็นว่าช่วงเวลาเหล่านั้นสอนให้เรารู้จักความถ่อมตน สอนให้เราเข้าใจหัวใจของผู้อื่นที่กำลังเจ็บเหมือนเรา และสอนให้เราเข้มแข็งอย่างแท้จริง เพราะความเข้มแข็งไม่ได้หมายถึงการไม่เคยล้ม แต่มันหมายถึงการที่คุณยังลุกขึ้นได้ แม้จะล้มลงมานับครั้งไม่ถ้วน และการลุกขึ้นแต่ละครั้งเมื่อเกิดขึ้นเพราะคุณกล้าที่จะยอมรับความอ่อนแอของตัวเองก่อน มันเหมือนกับต้นไม้ที่กิ่งก้านดวงพายุพัดหัก แต่รากที่ซ่อนอยู่ใต้ดินกลับหยั่งลึกและแข็งแรงขึ้นทุกครั้งที่ผ่านการทดสอบ ดังนั้น ความอ่อนแอจึงไม่ใช่สิ่งที่ต้องหลบหนี แต่มันคือส่วนหนึ่งของเส้นทางชีวิตที่คุณต้องเรียนรู้ที่จะก้าวผ่าน เพราะในเงามืดนั่นเอง คุณจะได้พบกับความจริงที่ลึกซึ้งที่สุดเกี่ยวกับตัวคุณเอง และนี่คือก้าวแรกของการเดินทางที่จะพาคุณไปสู่การค้นหาขุมทรัพย์ที่แท้จริงในหัวใจ
เมื่อความอ่อนแอเข้ามาเยือน เรามักจะรีบผลักมันออกไป เรารีบหันเหความสนใจ ไม่อยากจ้องตากับความรู้สึกนั้น บางคนพยายามกลบด้วยเสียงหัวเราะ บางคนใช้ความวุ่นวายภายนอกเพื่อหนีเสียงที่ดังอยู่ภายใน แต่ความจริงคือ ยิ่งคุณหนีเท่าไร เสียงในเงามืดยิ่งตามหลอกหลอนมากขึ้นเท่านั้น จนกว่าคุณจะยอมหยุดและเงี่ยหูฟัง เสียงในเงามืดไม่ใช่เสียงที่น่ากลัว แต่มันคือเสียงที่คุณมักละเลยมาตลอด เป็นเสียงที่บอกความจริงเกี่ยวกับหัวใจคุณ มันอาจบอกคุณว่า ฉันเหงา ฉันกลัว หรือแม้แต่ ฉันไม่มั่นใจในตัวเอง คำพูดเหล่านี้อาจทำให้คุณสะเทือนใจ แต่การฟังเสียงเหล่านี้ก็คือก้าวแรกของการเยียวยา เพราะสิ่งที่คุณรับฟังได้ คุณก็สามารถดูแลและโอบกอดมันได้เช่นกัน การฟังเสียงในเงามืดจึงไม่ใช่การจมอยู่กับความทุกข์ แต่เป็นการให้พื้นที่กับหัวใจ เพื่อบอกตัวเองว่า ฉันยอมรับเธอ เมื่อคุณเงียบพอ คุณจะได้ยินสิ่งที่ไม่เคยได้ยินมาก่อน เสียงเล็กๆ ที่ไม่เคยแสดงตัวในวันที่ชีวิตคุณเต็มไปด้วยความวุ่นวาย เสียงที่พยายามจะชี้ทางให้คุณกลับไปหาความสงบ และพลังที่แท้จริง ลองนึกภาพว่าคุณเดินเข้าไปในห้องมืดสนิท ตอนแรกคุณแทบไม่เห็นอะไรเลย แต่เมื่อคุณหยุดนิ่ง ไม่ดิ้นรน ไม่เร่งรีบ สายตาของคุณก็จะเริ่มปรับตัว คุณจะเริ่มมองเห็นรูปทรง เงา และสุดท้ายก็มองเห็นแสงเล็กๆ ที่ลอดเข้ามาจากรอยแตกของผนัง ความมืดไม่ได้หายไป แต่คุณกลับมองเห็นมากขึ้น นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อคุณฟังเสียงในเงามืด คุณเริ่มเห็นทางที่ไม่เคยเห็นมาก่อน หลายครั้งเสียงในเงามืดคือครูผู้เข้มงวด มันบอกความจริงที่คุณไม่อยากเผชิญ มันเตือนคุณว่าเส้นทางที่คุณเลือกอาจไม่ใช่ทางที่คุณปรารถนาจริง ๆ มันสะกิดให้คุณยอมรับความเจ็บปวดที่คุณพยายามปฏิเสธ แต่ในขณะเดียวกัน เสียงนั้นก็มอบพลังอันยิ่งใหญ่ เพราะเมื่อคุณยอมรับความจริงที่เจ็บปวด คุณก็เริ่มมีอิสระที่จะก้าวออกจากมัน เรื่องราวของคนจำนวนมากสะท้อนความจริงข้อนี้ นักเขียนที่เคยถูกปฏิเสธต้นฉบับนับ10 ครั้ง อาจได้ยินเสียงในใจที่บอกว่า เธอไม่มีค่าพอ แต่เมื่อเขาหยุดฟังเสียงนั้นจริง ๆ เขากลับพบว่ามันคือการเชื้อเชิญให้เขาพัฒนาฝีมือ และขัดเกลาความตั้งใจให้แข็งแกร่งยิ่งขึ้น นักดนตรีที่แพ้การประกวดหลายครั้ง อาจรู้สึกว่าตัวเองล้มเหลว แต่เมื่อเขาเงียบลงและฟัง เขากลับได้ยินเสียงกระซิบที่ว่า ดนตรีคือสิ่งที่ฉันรัก แม้ไม่มีใครยอมรับ ฉันก็จะยังเล่นต่อไป และเสียงนั้นกลายเป็นแรงผลักดันให้เขาสร้างผลงานที่ก้องกังวานไปทั่วโลก ท่านผู้ฟังครับ การฟังเสียงในเงามืดคือการกลับบ้านสู่ตัวเอง บ้านที่บางครั้งเราลืมว่ามีอยู่จริง เรามัวแต่ฟังเสียงของโลกภายนอก จนลืมว่าข้างในตัวเราก็มีแสงนำทาง เสียงในเงามืดไม่เคยหายไป มันเพียงแต่รอให้คุณเงียบพอที่จะได้ยิน และเมื่อคุณได้ยิน คุณจะรู้ว่ามันไม่ใช่ศัตรู แต่คือมิตรแท้ที่อยู่กับคุณมาตลอด อย่ากลัวที่จะเงียบ อย่ากลัวที่จะฟัง เพราะความเงียบและความมืดนั่นเองจะเปิดเผยขุมทรัพย์ที่ซ่อนอยู่ในหัวใจคุณ และเมื่อคุณฟังจนเข้าใจ คุณจะพบว่าความอ่อนแอไม่ใช่กำแพงที่กักขังคุณไว้ แต่คือประตูที่จะพาคุณก้าวเข้าสู่พลังใหม่ที่รออยู่เบื้องหลัง
เมื่อคุณเริ่มฟังเสียงในเงามืด คุณจะค่อยๆ พบสิ่งที่ไม่เคยเห็นมาก่อน คุณจะตระหนักว่าในความอ่อนแอที่คุณพยายามปิดบังมาทั้งชีวิต แท้จริงแล้วมีบางสิ่งที่มีค่าซ่อนอยู่ เหมือนอัญมณีในหินแข็ง ที่ต้องใช้แรงและความอดทนในการเจียระไนกว่าจะเผยประกายออกมา สิ่งแรกที่ซ่อนอยู่ในความอ่อนแอคือความเมตตา คุณจะสังเกตได้ว่าคนที่เคยผ่านความเจ็บปวดครั้งใหญ่ มักจะเข้าใจและอ่อนโยนกับผู้อื่นมากขึ้น เพราะเขารู้ว่าการล้มแล้วไม่มีใครเข้าใจมันเจ็บปวดแค่ไหน เมื่อคุณอ่อนแอ คุณจึงเรียนรู้ที่จะมองโลกด้วยหัวใจที่อ่อนโยนกว่าเดิม และนี่คือขุมทรัพย์ที่โลกต้องการอย่างยิ่ง ในสังคมที่เต็มไปด้วยความแข่งขันและการพิพากษา อีกสิ่งหนึ่งที่ซ่อนอยู่คือ ความถ่อมตน ความอ่อนแอสอนเราว่าเราไม่ใช่ผู้ควบคุมทุกสิ่งในชีวิต เราไม่สามารถบังคับให้โลกหมุนไปตามใจเราได้ เมื่อเรายอมรับสิ่งนี้ เราจะหยุดแบกรับภาระเกินจำเป็น และเลือกใช้พลังที่มีอยู่กับสิ่งที่มีความหมายจริง ๆ ความถ่อมตนนี้เองทำให้เรามีพื้นที่ในใจพอที่จะเรียนรู้และเติบโต และที่สำคัญที่สุด ขุมทรัพย์ในเงามืดคือ พลังใจที่แท้จริง พลังที่ไม่ได้มาจากการแสดงว่าคุณเข้มแข็งตลอดเวลา แต่คือพลังที่เกิดขึ้นเมื่อคุณล้มแล้วลุก ล้มแล้วลุกอีกครั้ง จนหัวใจของคุณแข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆ เหมือนเหล็กที่ผ่านไฟกว่าจะกลายเป็นดาบที่คมกริบ ลองมองย้อนกลับไปในชีวิตคุณเอง ครั้งไหนที่คุณเติบโตมากที่สุด ใช่หรือไม่ว่ามักเกิดขึ้นหลังจากช่วงเวลาที่เจ็บปวดที่สุด การถูกปฏิเสธครั้งนั้นทำให้คุณค้นพบความสามารถใหม่ การสูญเสียครั้งนั้นทำให้คุณรู้จักคุณค่าของสิ่งที่ยังเหลืออยู่ ความผิดหวังครั้งนั้นทำให้คุณหันกลับมาใส่ใจหัวใจของตัวเอง ความอ่อนแอไม่เคยมาเพียงเพื่อทำร้ายคุณ แต่มันมาพร้อมกับบทเรียนล้ำค่าที่จะปลุกให้คุณค้นพบตัวเองอีกครั้ง เรื่องราวของคนที่เปลี่ยนความอ่อนแอเป็นพลังมีให้เราเห็นอยู่เสมอ คนที่เคยล้มละลาย แต่ลุกขึ้นมาสร้างธุรกิจใหม่ที่มั่นคงยิ่งกว่าเดิม คนที่เคยถูกหักหลังในความรัก แต่ต่อมากลับใช้ความเจ็บนั้น สร้างความสัมพันธ์ที่จริงใจและลึกซึ้ง คนที่เคยถูกมองข้าม แต่ใช้โอกาสเล็กๆ ที่ได้มาเป็นเวทีพิสูจน์คุณค่า ความล้มเหลวและอ่อนแอจึงไม่ใช่คำพิพากษา แต่มันคือครูที่ทำให้เรามีโอกาสสร้างชีวิตในแบบที่ลึกซึ้งกว่าเดิม ท่านผู้ฟังครับ ขุมทรัพย์ในเงามืดไม่ใช่สิ่งที่คุณต้องออกไปหาจากที่ไกลๆ แต่มันอยู่ในตัวคุณเอง อยู่ในน้ำตาที่เคยหลั่ง อยู่ในบาดแผลที่เคยเจ็บ และอยู่ในเรื่องราวที่คุณคิดว่าจะลืมมันไปตลอดชีวิต แต่แท้จริงแล้ว ทุกความอ่อนแอที่คุณเคยเผชิญกำลังเก็บงำขุมทรัพย์ที่จะเปลี่ยนคุณให้เป็นคนใหม่ จงเชื่อเถิดว่า ทุกครั้งที่คุณเจ็บปวด คุณกำลังได้สิ่งมีค่าเพิ่มเข้ามาในชีวิต เพียงแต่คุณยังไม่ได้เปิดใจมองเห็นมันอย่างแท้จริงเท่านั้น ความอ่อนแอคือประตูที่บอกว่า คุณยังมีอะไรให้เรียนรู้ คุณยังมีพลังที่รอจะถูกปลุกขึ้นมา และคุณยังมีศักยภาพที่จะก้าวไปไกลกว่าที่คุณเคยคิด ดังนั้น จงอย่ามองความอ่อนแอเป็นตราบาป แต่ให้มองว่ามันคือเส้นทางลับที่พาคุณไปพบขุมทรัพย์ที่ไม่ใช่ใครอื่น แต่คือพลังล้ำค่าที่ซ่อนอยู่ในหัวใจคุณเอง
ทุกครั้งที่เรารู้สึกอ่อนแอ เรามักถามตัวเองว่าทำไมสิ่งนี้ต้องเกิดขึ้นกับฉัน แต่หากลองเปลี่ยนคำถามจากทำไม เป็นสิ่งนี้กำลังสอนอะไรฉัน คุณจะเริ่มเห็นความหมายใหม่ ความอ่อนแอที่เคยทำให้คุณจมดิ่ง กลับกลายเป็นวัตถุดิบที่คุณสามารถใช้สร้างบางสิ่งที่ทรงพลังได้
หลายศิลปิน นักเขียน หรือนักดนตรี ได้สร้างผลงานที่งดงามที่สุด ในช่วงเวลาที่พวกเขาเจ็บปวดที่สุด น้ำตาที่หลั่งกลายเป็นบทกวี ความเศร้าที่ฝังลึกกลายเป็นเสียงเพลง และความผิดหวังที่กัดกินหัวใจ กลับถูกถ่ายทอดออกมาเป็นงานศิลป์ที่สะกดใจผู้คนทั่วโลก เพราะสิ่งที่มาจากความรู้สึกจริงแท้ ย่อมเข้าถึงหัวใจของผู้อื่นได้ง่ายที่สุด การเปลี่ยนความอ่อนแอเป็นพลังสร้างสรรค์จึงไม่ใช่การปฏิเสธความเจ็บปวด แต่คือการโอบรับมัน และให้คุณค่ากับมันในรูปแบบใหม่ คุณไม่ได้เพียงแค่ลุกขึ้นจากความล้มเหลว แต่คุณนำความล้มเหลวนั้น มาสร้างเป็นสะพานที่จะพาคุณไปสู่ความสำเร็จที่ยั่งยืนกว่าเดิม ลองมองดูคนที่ล้มเหลวทางธุรกิจ บางคนอาจจะเลือกที่จะปิดประตูใจ และไม่ลองอีกเลย แต่บางคนกลับหยิบความผิดพลาดมาเป็นบทเรียน เขียนเป็นหนังสือ ถ่ายทอดเป็นเรื่องราวสอนผู้อื่น หรือแม้แต่ใช้ประสบการณ์นั้น วางรากฐานธุรกิจใหม่ที่มั่นคงยิ่งกว่าเดิม ความอ่อนแอในวันวาน จึงกลายเป็นพลังในการสร้างสิ่งใหม่ให้กับโลก ความอ่อนแอยังสามารถเป็นเชื้อเพลิงให้เรามีความกล้าที่แท้จริงได้ด้วย เมื่อคุณผ่านการล้ม คุณจะไม่กลัวการล้มอีกต่อไป เพราะคุณรู้แล้วว่าคุณสามารถลุกขึ้นได้เสมอ ความกล้านี้เองทำให้คุณพร้อมจะลองทำสิ่งใหม่ แม้จะไม่รู้ผลลัพธ์ แต่คุณก็ไม่กลัวที่จะก้าวไปข้างหน้า นี่คือพลังสร้างสรรค์ที่เกิดจากการยอมรับความเปราะบางในตัวเอง และในความอ่อนแอยังมีอีกสิ่งหนึ่งที่ซ่อนอยู่ นั่นคือการเชื่อมโยนกับผู้อื่น คนที่ไม่เคยล้มอาจไม่เข้าใจหัวใจของผู้ที่ล้ม แต่คนที่ผ่านความอ่อนแอมาก่อน จะสามารถยื่นมือไปช่วยอย่างเข้าใจอย่างแท้จริง การแบ่งปันประสบการณ์จึงกลายเป็นแรงบันดาลใจให้กับผู้คนรอบตัว คุณอาจไม่รู้ตัว แต่เรื่องราวของคุณอาจเป็นแสงสว่างเล็กๆ ในความมืดของใครอีกหลายคน ดังนั้น การเปลี่ยนความอ่อนแอเป็นพลังสร้างสรรค์ จึงเริ่มจากการซื่อสัตย์กับหัวใจ ยอมรับทุกสิ่งที่เกิดขึ้น ไม่ผลักไส ไม่ซ่อน แต่เรียนรู้ที่จะใช้มันเป็นเชื้อเพลิง เมื่อคุณทำได้ ความอ่อนแอจะไม่ใช่สิ่งที่ทำให้คุณจม แต่จะเป็นแรงผลักดันให้คุณสร้างสิ่งใหม่ สร้างคุณค่าใหม่ และสร้างแรงบันดาลใจให้กับโลกใบนี้มากกว่าที่คุณคิด ท่านผู้ฟังครับ จงอย่ากลัวที่จะบันทึกความรู้สึก อย่ากลัวที่จะเล่าเรื่องราวของตัวเอง และอย่ากลัวที่จะนำบาดแผลมาสร้างสิ่งงดงาม เพราะในทุกความอ่อนแอที่คุณเคยเผชิญ อยู่ในนั้นคือพลังที่พร้อมจะถูกแปรเปลี่ยนเป็นสิ่งยิ่งใหญ่ เพียงคุณกล้าที่จะมองเห็นและหยิบมันมาใช้
เมื่อเราเดินผ่านเงามืดของความอ่อนแอ ฟังเสียงที่ซ่อนอยู่ในความเงียบ ค้นพบขุมทรัพย์ในใจ และเรียนรู้ที่จะเปลี่ยนความเจ็บปวดเป็นพลังสร้างสรรค์ เราจะค่อยๆเห็นแสงเล็กๆ ที่ส่องออกมาจากปลายทาง มันไม่ใช่แสงที่เกิดจากการปฏิเสธความมืด แต่เป็นแสงที่ปรากฏขึ้น เพราะเรายอมเดินผ่านความมืดนั้นด้วยหัวใจที่กล้าเผชิญ ท่านผู้ฟังครับ ความอ่อนแอที่คุณเคยเกลียดชัง แท้จริงแล้วคือครูที่ซื่อสัตย์ที่สุดในชีวิต มันทำให้คุณได้รู้ว่าคุณไม่ได้เป็นผู้ควบคุมทุกสิ่ง แต่มันก็สอนว่าคุณมีพลังที่จะปรับเปลี่ยนสิ่งใดได้เสมอ ความอ่อนแอทำให้คุณได้สัมผัสความเมตตา ความถ่อมตน และความเข้มแข็งที่แท้จริงในตัวเอง สิ่งที่คุณเคยคิดว่าเป็นบาดแผล แท้จริงแล้วคือร่องรอยแห่งการเติบโต ทุกการล้มคือโอกาสที่จะได้เรียนรู้ ทุกน้ำตาคือคำสอนที่ไม่มีตำราเล่มใดบรรยายได้ และทุกความเจ็บปวดคือรอยทางที่พาคุณไปพบกับพลังใหม่ในตัวเอง หากคุณมองย้อนกลับไป คุณจะเห็นว่าทุกครั้งที่คุณคิดว่าตัวเองสิ้นหวัง คุณกลับได้อะไรบางอย่างติดมือกลับมาเสมอ แม้มันจะเล็กน้อย แต่มันคือขุมทรัพย์ที่สะสมจนทำให้คุณแข็งแกร่งขึ้นอย่างไม่รู้ตัว เมื่อคุณเผชิญความอ่อนแอครั้งต่อไป อย่าหนี อย่าเกลียดมัน แต่จงนั่งลง หายใจลึกๆ และถามตัวเองว่า สิ่งนี้กำลังสอนอะไรฉันอยู่ เพราะในคำตอบนั้น คุณจะพบพลังที่คุณไม่เคยรู้ว่ามี คุณจะพบว่า แม้ในเงามืดที่สุด หัวใจของคุณก็ยังมีประกายแสงที่พร้อมจะส่งนำทาง Creating ครับ ความอ่อนแอไม่ใช่จุดจบ แต่คือจุดเริ่มต้นของการค้นพบตัวเอง การฟังเสียงในเงามืด คือการเปิดใจรับความจริง เพื่อเยียวยาและเติบโต ขุมทรัพย์ที่ซ่อนอยู่ในความอ่อนแอ คือความเมตตา ความถ่อมตน และพลังใจแท้จริง ความเจ็บปวดสามารถถูกแปลเปลี่ยนเป็นพลังสร้างสรรค์ และแรงบันดาลใจให้โลก และท้ายที่สุด เงามืดไม่ใช่สิ่งที่น่ากลัว เพราะมันคือฉากหลังที่ทำให้แสงสว่างยิ่งเปล่งประกาย อย่ากลัวเงามืดในชีวิต เพราะภายใต้เงามืดนั้นมีขุมทรัพย์ที่รอให้คุณค้นพบ บาดแผลไม่ใช่สิ่งที่ทำให้คุณไร้ค่า แต่มันคือร่องรอยที่บอกว่า คุณได้ลุกขึ้นมาแล้วครั้งแล้วครั้งเล่า และนั่นเองคือพลังแท้จริงที่ไม่มีใครพรากไปจากคุณได้ และเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง ฝากคุณผู้ฟังทุกท่าน กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อจะได้ไม่พลาดสาระดีมีประโยชน์ในหัวข้อถัดไป ด้วยรักและปรารถนาดีจากช่องพลังแห่งจิตวิญญาณ ขอบคุณครับ